สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็พามาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ พอดีมาเจอกับต้นตะค้อเปรี้ยวกำลังออกลูกเต็มต้นเลยครับ แต่ว่าเป็น ลูกก็อยู่สูงเวลาเราแหงนกล้องขึ้นไปแล้วจะมองไม่ค่อยเห็น อันนี้คือลักษณะของลำต้นครับ เปลือกแตกสะเก็ดสีเทาอมดำ สะเก็ดที่หลุดร่วงไปแล้วก็จะมองเห็นเป็นสีเทา ตะค้อเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เป็นเนื้อไม้แข็งครับ สมัยก่อนก็จะนิยมเอาไปเผาถ่าน จะได้ถ่านที่แรงครับ ก็เป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งครับมีรสชาติเปรี้ยว ก็จะนิยมเอาไปลอยน้ำปลาหรือว่าเอาไปตำหมากค้อ กินแซ่บๆครับเปรี้ยวๆ เนื้อในก็จะเป็นสีเหลืองๆครับ บางท้องถิ่นก็เรียกตะเคราะห์บางท้องถิ่นก็เรียกหมากค้อหรือว่าบักค้อ ก็มีอยู่สองชนิดครับถ้าแบบที่กินได้แบบนี้เรียกตะค้อไข่หรือว่าตะค้อเปรี้ยว แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าตะค้อหนามอันนั้นกินไม่ได้ครับ แต่แบบนี้เรียกกันว่าตะค้อไข่หรือว่าตะค้อเปรี้ยวกินได้ครับรสชาติเปรี้ยว กินแล้วก็หูตาสว่างครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศเอามา แบ่งปันให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ บริเวณนี้ก็เป็นป่าเขาเรียกว่าป่าเบญจพรรณครับประกอบไปด้วยต้นไม้หลายๆอย่างมีไม้ลังไม้แดง ไม้ตะเคราะห์ไม้ประดู่ เอาไปลอยน้ำปลากินก็อร่อยครับ เอาน้ำปลาใส่ถ้วยแล้วก็ แกะเปลือกตะค้อออกลอยน้ำปลาไว้สัก1 ชั่วโมงก็ตักกินได้เลยครับ หรือว่าเอาไปตำ ข้างบนนั้นมีเยอะครับ แต่ว่าเราแหงนกล้องขึ้นแล้วมันภาพมันจะดำๆ ครับก็เอามาแบ่งปันกันชมครับ ตะค้อไข่หรือว่าตะค้อเปรี้ยวผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่ง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ